มาแต่ฝนเด้อ ลมอย่ามาเด้อ มะละกอจะหักเด้อ ห้อยห้อย นั่นไงเพื่อนๆเห็นไหมลมแรง สุดท้ายก็เสียต้นมะละกอไปเนาะแต่ว่าต้นนี้เราปลูกมา3 ปีแล้วเพื่อนๆ3 ปีเข้าปีที่4แล้วก็ดกพันธุ์นี้ดีมากค่ะ ลูกเขาจะสวย แล้วก็ ใหญ่ด้วยนะคะลูกใหญ่แล้วก็สวยมากเพื่อนๆดู ลูกอย่างใหญ่เลยอ่ะเป็นพันธุ์แขกนวลดำเนินเนาะ ก็ฝน ตกพายุเข้าเพื่อนๆ พายุ บัวลอยเข้าแล้วก็ฝนตกหนักมากแล้วดินมันยืดหยุ่นดินเหนียวยืดหยุ่น ก็เลยนี่แหละ ล้มเลยเพื่อนๆค่ะ บอกว่าอย่าล้มอย่าล้มก็ล้มเราจะมาตัดแล้วเราจะเอาขึ้นค่ะล้ม2 ต้นค่ะเพื่อนๆนู่นอีกต้นหนึ่งเอาต้นนี้ขึ้นก่อนเดี๋ยวจะเอาไม้ค้ำเอาไว้ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่หรือเปล่านะเพื่อนๆค่ะ รากเขาขาดไปแล้วเนาะ ไม่รู้จะอยู่ให้หรือเปล่าจะเอาไม้ค้ำ เอาไม้ให้แม่หน่อยไม้อยู่ไหน เอาไม้ค้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยเอาเชือกมามัดเอาไว้อย่างนี้ก่อน เอาจัดการต้นนี้ก่อน ต้นนี้โอ้เสียดายมาก ต้นนี้เราจะจัดการยังไงอ่ะ เราจะเอากิ่งเอาไว้เนาะเพื่อนๆเขามีกิ่งด้วยค่ะ มะละกอพันธุ์นี้เขาจะมีกิ่งเอาไม้ค้ำนะคะต้นนี้แต่ว่าค้ำไม้ไม่สูงค้ำไม้ต่ำเนาะ ไม้ก็หักไปเลยไม้ค้ำก็หักไปเลย ตัดต้นก่อนนะคะ จะเอากิ่งไว้เนาะ เผื่อได้ถ้าไม่ได้ก็ ต้องยอมนั่นแหละ เกษตรก็แบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆปลูกสิ่งของก็ทำใจไว้ด้วยแหละ เพราะว่าธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติเราห้ามเขาไม่ได้ ก็แก้ไขไป เจอปัญหาก็แก้ไขเอา เพื่อได้กิ่ง อึ๊บ งามไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม้งามไม่ค่อยดี ไม่ใช่ โอเค โอเค โอ้ยังเหลือกิ่งอยู่เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะหาดินมาถม จะหาดินมาถมรากเขาเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ตัวผู้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะต้องเอาไม้มาค้ำอีก อันนี้ไม่พอแต่เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปหาตัดไม้เนาะเพื่อนๆ มัดเชือกเอาไว้ นี่แหละ ก็แก้ไขกันไปอย่างนี้แหละเพื่อนๆ รากเขาอย่างใหญ่เลยนะคะแต่ก็ต้านไม่อยู่เพราะว่าน้ำเยอะ ก็เลยนี่แหละ โอเคเพื่อนๆ คลิปนี้พามา ช่วยเหลือต้นมะละกอเนาะคลิปหน้าเจอกันนะคะเพื่อนๆคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ